ครับสวัสดีครับผม Sorayut Chasombat พูดคุยจากกรุงโบโกตาสาธารณรัฐ โคลอมเบียนะครับ มาเยือนโคลอมเบียได้3วันนะครับ ถือว่าปฏิบัติหน้าที่ได้โอเค สำเร็จตามความมุ่งหมาย เมื่อวานได้ไปยื่นพระราชสารกับประธานาธิบดีอีวานดูเก้นะครับ วันนี้จะเดินทางกลับลิมาเปรูนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยโคลอมเบียเท่าที่ผมมองเนี่ยเป็นประเทศที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งในเรื่องของการค้าการลงทุน เมื่อวานไปทานข้าวนะครับร้านอาหาร แน่นมากนะครับแน่นมาก ความรู้สึกของผมเนี่ยคือ เขาเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะเปิดแล้วตอนนี้นะครับ แน่นอนในเรื่องของโควิดเรื่องของการฉีดวัคซีนเรื่อง การระวังป้องกัน ก็มีแต่ว่า คือ การที่เที่ยวบินเข้ามาได้นะฮะบินออกไปได้ ไม่ต้องกักตัวเราต้องยอมรับว่าตรงนี้เนี่ยจะทำให้ คน เข้ามาท่องเที่ยวคนเข้ามาค้าขายมาลงทุนนะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเขาก็ก้าวหน้าไป มากพอสมควรนะครับโคลัมเบียคน เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ friendly นะฮะ friendly มากนะครับพูดภาษาอังกฤษได้ดีโดยเฉพาะในภาคราชการภาคเอกชน ที่สัมผัสก็เช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ย ผมมองว่า เป็นตลาด แห่งใหม่ของไทยที่สามารถที่จะเข้ามาทำการค้าการลงทุนได้นะครับ คือตรงไหนที่ยังไม่พร้อมในเรื่องลงทุนก็ทำการค้าไปก่อน ส่วนเมื่อพร้อมแล้วนะครับก็ ลงทุนตรงนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ ประจวบ พอเหมาะ กับ สถานการณ์ปัจจุบันโคลัมเบียก็ใกล้ชิดนะครับเป็นพันธมิตรกับสหรัฐ ดังนั้นในเรื่องนโยบายต่างๆเนี่ยก็ เรียกว่าไปในทางตะวันตก ก็คงไม่ได้ ทำให้เรามีความหวาดระแวงนะครับในเรื่องอะไรต่างๆนานาเรื่องระบบเศรษฐกิจเรื่องอะไรต่างๆมุ่งเน้นไปในเรื่อง ของการค้าขายนะครับเป็นสิ่งที่ เหมาะเลยนะครับคือ ผมดูแลโคลัมเบีย เป็นครั้งแรกที่ได้มาหลังจากที่มาอยู่ที่กรุงลิมาเปรูได้1 ปีครึ่งนะครับรู้สึกว่า นานมากกว่าจะได้มีโอกาสมา ก็ตอนแรกก็ไม่มั่นใจเอ๊ะมาจะเป็นยังไงนะครับแต่พอแค่ขึ้นเครื่องบินมาก็ ตกใจแล้วทำไมคนเยอะมากนะครับคนเยอะจริงๆนะครับที่นั่งเต็มมาถึงสนามบินก็คึกคักนะครับมาที่โรงแรมก็มีแขกนะครับในขณะที่บางที่ที่ผมเห็นเวลาเดินใน ลิมานะครับโรงแรมบางโรงแรมก็ยังไม่ได้ เริ่มขยับนะครับก็เป็นตรงนี้นะฮะคือใครเปิดตัวได้ก่อนก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับส่วนเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บก็ต้องบริหารจัดการไปนะครับ คือตรงนี้เรามีกงสุลกิตติมศักดิ์อยู่ นานละนะครับปฏิบัติหน้าที่ได้ดีมากสำหรับคนไทยที่คิดว่าจะเข้ามาทำธุรกิจใน โคลัมเบียนะครับก็มาคุยกับกงสุลกิตติมศักดิ์ของเราได้นะครับคุณมาการิต้าเป็นคนที่รักประเทศไทยนะครับ ปีนี้นี่ผมก็มองว่า ผมอยากจะเจาะในเรื่องการค้าการลงทุนดังนั้นเนี่ยจะจัดสัมมนานะครับ คงเป็นเรื่องของการสัมมนาออนไลน์ก่อน แล้วก็จัด business matchmaking จับคู่ทางธุรกิจกันก็คงทำออนไลน์ก่อนนะครับ หากสถานการณ์อย่างที่เห็นอยู่เนี่ยเดินหน้าไปเรื่อยๆก็เชื่อว่า ปีหน้าก็คงสามารถเดินทางได้แล้วนะครับ ในลาตินอเมริกา ดังนั้น ผมคิดว่าเรื่องของการที่เราจะ restart economy ของเรา recover ต่างๆนานาเนี่ยเราก็ต้องเร่งมือนะครับเราก็ต้องมี mindset ในเรื่องว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะเป็นประเทศ trading nation นะครับพร้อมที่จะออกไปข้างนอกพร้อมที่ออกไปค้าขายไปในที่ต่างๆอาจจะบางที่ไกลนะครับแต่ก็ต้องพร้อมที่จะเรียนรู้ซึ่ง ประเทศที่เข้ามาก่อนเราอย่างจีนอย่างญี่ปุ่นอย่างเกาหลีใต้เขาก็ ไปได้ไกลไปได้สวยพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ถึงแม้ว่าเราจะมาหลังเขานะครับมาช้ากว่าจะ โอกาสจะน้อยโอกาสก็มีอยู่เสมอนะฮะในเรื่องของการค้าการลงทุนดังนั้น ก็ เชิญชวนนะครับสำหรับท่านที่สนใจที่จะมาอย่างน้อยก็มาสำรวจตลาดก่อนนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่ น่าลองน่าดูนะครับ ก็ ผมคิดว่าผมคงหาโอกาสมาบ่อยๆนะครับที่โคลัมเบียแต่ก็ มีความรู้สึกว่า ในระดับรัฐมนตรีที่ได้พบปะ บุคคลระดับสูงที่พบปะเขาพูดภาษาอังกฤษได้ดีนะครับ เป็นคนที่โอเพน ดังนั้น เชื่อว่านะครับเชื่อว่า ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาเนี่ยคงพัฒนาไปได้ อย่างมากมายทีเดียวโคลัมเบียก็เป็นประเทศที่ ผู้ให้เหมือนกันนะฮะก็มีความร่วมมือกับไทยอย่างเช่นว่า ให้ ครูฝึก สอนภาษาสเปนนะครับส่วนเราก็มีความรู้ในหลายเรื่องนะเรื่องของการเกษตรเรื่องของการปลูกพืชทดแทนนะครับ เพราะว่าที่นี่ก็ เรียกว่าเป็นแหล่งในการผลิตเรื่องยาเสพติด ดังนั้น เขาก็ คงอยากจะเรียนรู้จากประเทศไทย ตรงนี้นะครับเรื่องของการ ท่องเที่ยวโดยเฉพาะการท่องเที่ยว แบบอนุรักษ์การท่องเที่ยวที่มีความยั่งยืนเขาก็อยากจะเรียนรู้ จากไทยเพราะไทยเนี่ยขึ้นชื่อมากในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเรามีจุดแข็งเราก็สามารถที่จะนำเสนอตรงนี้ได้ เราก็จะมีเพื่อนฝูงในลาตินอเมริกาอย่างมากมายนะครับระยะทางไม่ได้เป็นอุปสรรคในการสร้างความสัมพันธ์ครับ สวัสดีครับ